ขวดแบบเนี้ยที่เมย์พกติดตัวไม่ว่าจะเดินทางไปไหนแค่ขวดเดียวเอาอยู่เลยค่ะ AHA เซรั่มตัวน้องนะคะ เป็นเซรั่มสุดบำรุงผิวสุดเข้มข้น ที่จะบอกว่าใครที่ต้องการเร่งผิวขาวเนี่ย อยากมีผิวเนียนอย่างเห็นได้ชัดเนี่ยบำรุงให้อ่อนเยาว์ขาวใสผลัดเซลล์ผิวเก่า สร้างเซลล์ผิวใหม่ช่วยลบเลือนฝ้ากระจุดด่างดำขาหนีบหัวเข่าข้อศอกใต้คอรักแร้หรือจุดที่ต้องการเน้นบำรุงนะคะเป็นพิเศษเนี่ยก็ทาเน้นบริเวณตรงนั้นได้เลยนะคะ ต้องลองอ่ะ วิธีใช้ง่ายๆนะคะ แค่ทาบำรุงก่อนนอนทุกคืน ทาทุกส่วนของผิวกายไม่ว่าจะเป็นแขนขาลำคอนะคะ ตัวน้องซึมเร็วมากไม่เหนียวเหนอะหนะเมียใช้มาสักระยะหนึ่งใช้ทุกวันรู้สึกได้ว่าผิวเริ่มขาวขึ้นค่ะ ด้วยตัวน้องนะคะมีสารสกัดหลักๆที่มาจากธรรมชาตินะคะ ที่เป็น AHA หรือรู้จักในชื่อกรดของผลไม้นั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นสารสกัดจากมะเขือเทศ สารสกัดจากกิวเบอรี่ สารสกัดจากรากชะเอม สารสกัดจากเกรปฟรุต ฟักทอง ซึ่งคุณสมบัติเนี่ยแน่นมากเลยค่ะ แล้วมาจากธรรมชาติด้วยนะคะ คือแบบต้องลองอ่ะถึงจะรู้ว่าแบบเห็นผลจริงอะค่ะทุกคน แล้วก็ต้องใช้เป็นประจำทุกวันด้วยนะคะ คือแบบจึ้งมากอะใครสนใจนะคะ เดี๋ยวแปะพิกัดไว้ข้างล่างนี้นะคะ ต้องไปตามกันแล้วค่ะ